หนาวทั้งเพนตากอน กวักมือเรียกสหรัฐรีบกลับมา เกาหลีเหนือเปิดตัวเรือดำน้ำนิวเคลียร์แกนหลักภารกิจสู้รบ จากที่ดร.ประถมพงศ์ได้มีการออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2566 ถึงการที่รัฐบาลอเมริกาเตือนเกาหลีเหนือ ต่อมารัสเซียได้มีการเชิญชวนรัฐบาลเกาหลีเหนือให้จัดกองทัพเรือมาร่วมลาดตระเวนกับกองทัพเรือจีนและรัสเซียที่มหาสมุทรอินโดและแปซิฟิกด้วย ทั้งนี้เนื้อหาบางส่วนที่ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการโพสต์เปิดเผยเอาไว้ระบุว่าหลังจากที่อเมริกาแท็กทีมกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ซ้อมรบที่คาบสมุทรเกาหลีซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อเกาหลีเหนือโดยตรงรัฐบาลรัสเซียไม่ต้องการให้เกาหลีเหนืออยู่อย่างโดดเดี่ยวจึงขอเชิญกองทัพเรือเกาหลีเหนือมาร่วมซ้อมรบด้วยรัฐบาลอย่างจักรวรรดินิยมอเมริการรับไม่ได้เพราะกลัวว่าเกาหลีเหนือจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีสงครามจากรัสเซียเพิ่มเติมจนทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์เหนือล้ำกว่าอเมริกาไปเสียอีกชาติด้านสื่อต่างประเทศรายงานด้วยว่าคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้ปรากฏตัวเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2566 โดยระบุถึงการติดอาวุธแก่กองทัพเรือด้วยอาวุธนิวเคลียร์ของภารกิจเร่งด่วนและส่งสัญญาณว่าจะถ่ายโอนเรือใต้น้ำและพื้นผิวติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเข้าสู่กองทัพเรือมากยิ่งขึ้นตามรายงานของสำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือ KCNA พิธีเปิดตัวเรือดำน้ำเป็นการเป่าประกาศจุดเริ่มต้นแห่งปฐมบทสำหรับการยกระดับกองทัพเรือเกาหลีเหนือ KCNA รายงานซึ่งเรือดำน้ำหมายเลข 841 ซึ่งมีชื่อว่าฮีโร่คิมคันโอ๊กตั้งตามบุคคลทางประวัติศาสตร์ของเกาหลีเหนือและดำเนินการภารกิจสู้รบในฐานะหนึ่งในแกนหลักของหนทางจู่โจมใต้น้ำของกองทัพเรือแห่งเกาหลีเหนือโดยนักวิเคราะห์พบเห็นสัญญาณของการสร้างเรือดำน้ำใหม่อย่างน้อยหนึ่งลำเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2016 และในปี 2019 สื่อมวลชนแห่งรัฐเกาหลีเหนือเผยแพร่ภาพของคิมกำลังตรวจตราเรือดำน้ำที่ไม่เคยมีการรายงานมาก่อนซึ่งถูกสร้างขึ้นมาภายใต้ความสนใจของเขาเป็นพิเศษและเชื่อว่ามันจะถูกส่งเข้าปฏิบัติการนอกชายฝั่งทางตะวันออกของประเทศในตอนนั้นสื่อมวลชนแห่งรัฐไม่ได้รายงานเกี่ยวกับระบบอาวุธของเรือดำน้ำหรือบอกว่าการตรวจตราของคิมเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่แต่พวกนักวิเคราะห์มองว่าจากขนาดของเรือดำน้ำใหม่บ่งชี้ว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อบรรทุกขีปนาวุธยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเรือดำน้ำใหม่ที่จะติดตั้งขีปนาวุธนั้นเป็นชนิดใดขณะที่เกาหลีเหนือก็เคยมีการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลยิงจากเรือดำน้ำไปแล้วหลายครั้งเช่นเดียวกับขีปนาวุธพิสัยใกล้และขีปนาวุธร่อนที่สามารถยิงจากเรือดำน้ำนอกจากนี้มันยังไม่ชัดเจนว่าเกาหลีเหนือสามารถพัฒนาหัวรบนิวเคลียร์ย่อส่วนที่จำเป็นสำหรับติดตั้งบนขีปนาวุธได้แล้วหรือไม่โดยที่นักวิเคราะห์บอกว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดที่หัวรบขนาดเล็กลงและสมบูรณ์แบบจะเป็นเป้าหมายหลักของเกาหลีเหนือหากเปียงยางกลับมาทดสอบนิวเคลียร์อีกรอบ